เอาเขียวอ่อนๆนะคะ
สวัสดีครับแวะมาดูผลงานนะครับ ผลงานตัดหญ้าของเมื่อวานนะครับ วันนี้งดเข้าสวนวันนี้ สองไร่นะครับ ปาล์มน้ำมัน ลองปลูกนะครับผม วันนี้ทำงานนะครับ ถางหญ้าไม่ได้
ตอนนี้ขอ kareeya malee น้องลูกอะ
กำลังงามเลยนะครับผม
มันมีขับรถได้ไหม
ก่อนนะครับ สวัสดีครับ